สวัสดีครับ ก็ มาต่อครับ วันนี้แอร์มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการติดแอร์นะครับ เดี๋ยวต้องทำการยึดตัวคอยล์เย็นก่อน แล้วก็หาทางแยกคอยล์ร้อน แล้วก็ทำตามในรีวิวครับทำเองครับ แอร์ก็อยู่ในราคา 6,600 บาท ของชิคครับชิคคิวครับ สั่ง Lazada มาสั่งเมื่อวานวันนี้ได้เลยเร็วมาก อันนี้ เราก็ เตรียมตัวยึดแอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาตามดูกันว่า ยึดแล้วเป็นยังไงสวยไหมนะครับ ผมจะยึดจากข้างหลังรถ เรียบร้อยครับ แล้วก็เมื่อวาน ได้ติดแหลกหลังคาแล้ว ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะสีดำหรือสีเทาดี อันนี้เป็นทาสีนะครับ เพราะว่าเราเน้นงานดิบๆนิดนึง ล้อๆดิบๆสีเทาแต่ก็วางของได้แข็งแรงครับ ขึ้นไปยืนได้ครับ แน่นครับ อันนี้ก็ทำเอง 60% มีซื้อแค่ขาอย่างเดียวครับ แล้วเดี๋ยวจะมีใส่ ท่อข้างหลังเพื่อไว้เก็บของ ค่อยๆทำไปครับ แล้วก็ ดูนะครับ ข้างในยังไม่เรียบร้อยยังอีกเยอะ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาดูกันครับ ตอนนี้ยังได้สภาพนี้อยู่ แล้วก็มา เดี๋ยวจะรีวิวติดปลั๊ก with power ด้วยนะครับ ปลั๊ก with power แบบมีกล่องครับสั่งจากจีนมาเลย ที่เมืองไทยไม่ค่อยมีขาย แบบไอ้ที่เป็นกล่องฝังนะครับ กล่องฝังเราเป็นสีดำ กล่องฝังอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันครับ ตอนนี้เราได้แค่นี้อยู่ ครับทำไมมันเยอะจังเหรอก็เนี่ยวิ่งไปข้างหน้านี่ไงแอร์ติดอยู่นี่ไง
อืม ช่างกำลังทำ ที่ติดแอร์นะคะในรถ
คาน
คานติดแอร์เหรอคะอ๋อ โอเค แข็งแรงนะคะใช้เศษวัสดุที่เหลือ ทำเอง
สวัสดีครับ วันนี้ก็หมดไปวันหนึ่งแล้วครับ ก็ แอร์ก็เข้าไปแล้วครับมาดู ทำคานเป็นคานเหล็ก โครงสร้างเหล็กกล่องนะครับผมแล้วก็ขึ้นรูป เสร็จแล้วเราจะมารื้อคอมเพรสเซอร์แอร์กัน น่าจะทำหลายวันอยู่เพราะคอมเพรสเซอร์แอร์เราจะใช้คอมเพรสเซอร์เดิม มาตามดูนะครับ เราจะไม่ใช้คอมเพรสเซอร์พัดลมของรถยนต์ เราจะใช้คอมเพรสเซอร์เดิม แต่ว่าต้องใช้พัดลมรถยนต์ เพราะว่าต้องป้องกันการดูด อันนี้คือคอมนะ เดี๋ยวเราแยกชิ้นมันก่อน เดี๋ยวไปตามดูกันต่อนะครับ อันนี้ได้แอร์แล้ว ดูด้านหลังแอร์ ด้านหลังก็จะเป็นโครงเหล็กเนี่ยฮะ แล้วเราก็ออกแบบให้พอดีรุ่น PGO นี่โชคดีมากตรงที่ว่าข้างนี้เป็นท่อน้ำทิ้งเนี่ยเราเอามาข้างนี้เลย ลงไปที่ถังพักน้ำ ถังพักน้ำขีดกระจกหลัง เพราะฉะนั้นถังพักน้ำขีดกระจกหลังเราจะเต็มตลอด นะครับ แล้วก็อันนี้เราก็จะเดินออกข้างนี้ เจาะท่อออกข้างนี้ เจาะเป็นฮูดขาวขึ้นบนไปเลยครับ แล้วก็ไปวางคอมไอคอยร้อน คอยร้อนเราจะวางคอยร้อนเดิมนะครับ คอยร้อนเดิมของรถเนี่ยไอของแอร์เดิมเนี่ยฮะ โค้งลงกับตัวถัง เดี๋ยวลองมาตามดูนะครับว่าจะทำได้ไหม เราก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่ว่า ต้อง test ดู แต่คิดว่าความโค้งน่าจะได้อยู่ นะ โหแผงโคตร เขาใช้แบงกับแผงกันแค่นี้แม่งแผงนี้จะทนนะวะ แผงแม่งกองแก๊งมากเลย
แผงเหมือนที่บ้านเราเลยอะ
เอาไขควงให้สักตัวดิไขควงแบน